จะบริหารอพาร์ตเมนต์ต้องจ้างพนักงานกี่คนครับ คลิปนี้มีคำตอบ หลายๆคนมีคำถามนะครับว่าถ้าคุณจะบริหารอพาร์ตเมนต์ตึกตึกหนึ่งเนี่ยคุณควรที่จะจ้างพนักงานประจำตึกกี่คน บางตึกนะครับผลตอบแทนนะหกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ถ้าคุณจะมีทั้งแม่บ้านมีทั้งยามมีทั้งผู้จัดการก็ไม่คุ้มถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลักคิดอย่างนี้ โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะมองว่าควรจะจ้างพนักงานกี่คนเนี่ยผมให้สูตรนะครับรายรับรวมเท่าไหร่เนี่ยค่าจ้างคนเนี่ยไม่ควรเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับรวมนะครับ คำว่ารายรับรวมคือรายรับจากค่าเช่าห้องต่อเดือน สมมุติว่าค่าเช่าห้องต่อเดือนคุณเนี่ยรวมๆกันคือ หนึ่งแสน บาท การที่คุณจ้างเนี่ยพนักงานเนี่ยรวมๆกันก็ไม่ควรเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน การที่ตึกไซส์เล็กเนี่ยคุณใช้คนดูแลคนเดียวเพียงพอครับ เพราะว่าตึกคุณไซส์เล็ก เนื้องานมันไม่ได้มีอะไรมาก บางตึกมีแค่เพียง สามสิบ ห้องครับ ถ้าคุณจะจ้าง สองคน สาม คนมันก็ไม่คุ้มถูกไหมครับ แต่การที่คุณจ้างคนเดียวเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยเขาจะต้องทำหน้าที่ได้หลากหลายงานหลักๆเนี่ยของการบริหารอพาร์ตเมนต์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือในเรื่องของการทำความสะอาดทางเดินนะครับทำความสะอาดภายในห้องที่มีคนย้ายออกมีคนย้ายเข้า ซึ่งธรรมชาติของธุรกิจอพาร์ตเมนต์เนี่ยการที่คนย้ายออกย้ายเข้าเนี่ยมันไม่ได้สูงอยู่แล้ว ส่วนใหญ่คนที่มาเช่าเขาก็เช่ายาว ในหน้าที่ในเรื่องของการทำความสะอาดเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการทำความสะอาดทางเดินประตูนะครับจุดที่คนสัมผัสร่วมกัน อันนี้มันก็ไม่ได้ใช้เวลามากในการทำงานอีกงานหนึ่งก็คือการจดมิเตอร์น้ำจดมิเตอร์ไฟ การสรุปบิลส่งลูกห้อง อันนี้ก็จะทำทุกๆสิ้นเดือน งานในเรื่องของการรับพาลูกค้าดูห้องนะฮะ แล้วก็ทำสัญญาในแต่ละเดือนครับ ถ้าคนเช่าคุณเยอะแล้ว งานงานเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเยอะ แต่มันอาจจะเยอะช่วงแรกในตอนที่คนเช่ายังมีไม่มาก การติดต่อประสานงานช่างนะฮะ ในกรณีที่ตึกคุณมีปัญหา ถ้าเกิดคุณมีการเตรียมเบอร์ติดต่อช่างไว้ให้กับคนดูแลคุณนะฮะ เวลามีปัญหาเนี่ยคือเขาก็จะประสานงานตรงได้เลย ปัญหามันก็จะไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าเกิดคุณเตรียมตัวมาอย่างดี สำหรับการบริหารตึกไซส์เล็กเนี่ย คุณก็จ้างช่างเป็นช่าง outsource จ่ายเงินเมื่อมีปัญหา ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย เพราะตึกคุณเป็นไซส์เล็ก ถ้าเกิดตึกคุณไซส์ใหญ่ขึ้นมา อย่างเช่น ผลตอบแทนมัน สามแสน ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ การที่คุณมีคนดูแลแค่คนเดียว มันก็ไม่เพียงพอครับ เพราะตึกคุณมีจำนวนห้องมากขึ้น ตึกคุณจับกลุ่มตลาดที่คนคาดหวังในเรื่องการบริการมากขึ้น รวมถึงตึกคุณเนี่ยมีที่จอดรถ การที่คุณมียามเนี่ยมาเฝ้าตอนกลางคืนเนี่ยมันก็ทำให้คนเช่าเนี่ยเขาค่อนข้างอุ่นใจ และรู้สึกปลอดภัย ถ้าเกิดคุณอยากจะมีช่างประจำตึกด้วย คุณก็อาจจะหายามฮะรปภที่มี skill งานซ่อมได้ด้วย ถ้าเกิดคุณจ้างมาคนเดียวก็ถือว่าค่อนข้างคุ้ม เพราะว่างานซ่อมมันก็คงไม่ได้มีทุกวัน โดยรวมๆครับก็ให้อยู่ในอัตราค่าจ้างพนักงานเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับรวม สมมุติว่าค่าเช่า รวมๆกันเนี่ยสามแสนบาทคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน คุณอาจจะมีจ้างแม่บ้านคนหนึ่งครับจ้างยามคนหนึ่งรวมกัน สองหมื่นห้าพัน คุณยังมีงบเหลืออีก สองหมื่น ไอ้ สองหมื่น เนี่ยคุณอาจจะเอามาจ้างผู้จัดการก็ได้เพราะว่าถ้าตึกที่ไซส์ใหญ่ขึ้นผลตอบแทนมากขึ้นงานที่ต้องทำมากกว่าปกติก็คือในเรื่องของการที่คุณจะต้องมีการทำบัญชีที่ละเอียดขึ้นเพราะตึกไซส์ใหญ่ขึ้นเนี่ยถ้าคุณบริหารงานเป็นบุคคลธรรมดาภาษีบานนะฮะคุณควรจะทำในรูปแบบนิติบุคคลในการที่คุณเป็นนิติบุคคลเนี่ยคุณก็ต้องมีการส่งงบมีสำนักงานบัญชีเป็นของตัวเองมีคนทำบัญชีให้คุณคุณก็อาจจะมีผู้จัดการตึกที่คอยมาสรุปข้อมูลให้คุณในแต่ละเดือนเพราะว่าห้องคุณเยอะการที่คุณจะมานั่งทำเองเนี่ยอาจจะไม่สะดวกผู้จัดการตึกคนเนี้ยที่คุณจ้างเนี่ยก็อาจจะทำในเรื่องของแก้ปัญหาให้ลูกค้าที่เช่าห้องนะครับประสานงานช่างรวมถึงจดทำบัญชีสรุปข้อมูลเนี่ยส่งสำนักงานบัญชีงานคุณก็จะเบาขึ้นถ้าเกิดคุณมีคนช่วยงานและถ้าเกิดคุณมีระบบที่ค่อนข้างจะดีเพียงพอในส่วนของแม่บ้านประจำตึกเนี่ยคุณจะมีหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคนดีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเนื้องานในตึกคุณครับว่าทำเลที่คุณลงทุนเนี่ยเป็นทำเลที่มีคนย้ายเข้าย้ายออกบ่อยไหมอ่าถ้าเกิดคนย้ายเข้าย้ายออกบ่อยแล้วคุณลองใช้แม่บ้านคนเดียวแล้วรู้สึกว่างานโหลดคุณก็ควรจะพิจารณาครับที่จะมีเพิ่มอีกคนหนึ่งถ้าเกิดคุณปล่อยให้คนคนหนึ่งทำงานโหลดเกินไปนะฮะแน่นอนว่าเขาก็อาจจะอยู่กับคุณไม่นานเพราะฉะนั้นนะครับแน่นอนนะครับในเรื่องของการบริหารอพาร์ตเมนต์เนี่ยหัวใจสำคัญนะครับก็คือในเรื่องของการจัดสรรระบบจัดสรรคนให้เหมาะกับงานนะครับในการจ้างคนนะฮะให้มาทำงานแทนคุณให้ดีครับและคุณก็จะไม่เหนื่อยการบริหารอพาร์ตเมนต์ไม่ยากอย่างที่คิดสำหรับใครที่เริ่มต้นนะฮะในการที่จะเข้ามาทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่บอกว่าเป็นธุรกิจที่จุกจิกเป็นธุรกิจที่ปวดหัวต้องแก้ปัญหาเรื่องคนถ้าคุณวางระบบอย่างดีและคุณเข้าใจธรรมชาติของการทำธุรกิจนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ยากและเผลอๆจะง่ายกว่าหลายๆธุรกิจด้วยซ้ำสำหรับวันนี้ผมโมจาก Thai Property Investor ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ